นี่ นี่ นี่
ฟ้าใสเนี่ยหนู
ดู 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 ดู
เฮ้ย มันไม่มีที่ขึ้น
โอ้โห มันแอบในใต้ท่อ
ขายาวด้วย เห็ดที่ไหนขึ้นข้างบ้านเนี่ย
ขึ้นอะไรขนาดนี้ โอ้ย เยอะเลยขนาดนี้ พี่ มันเยอะมากเลยนะ ดูดิ นู่น
เจอแล้ว ข้างหลัง
ไปยันนู่นเลย ขึ้นเยอะเลย
พักชมสิ่งที่น่า
นู่น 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 ข้างบนนู่นอีก มาดูนะครับ เห็ดขึ้นข้างบ้าน ตื่นเต้นกันเต็มเลยครับ ดู นี่ เขามาดูเห็ดกันนะครับ นี่ดูครับ ดู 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 เนี่ย ขึ้นข้างบ้าน นู่นอีก นู่นอีก นู่นน่ะ เนี่ย โอ้โห ไม่ได้เดินมาดูนะเนี่ย นะ โอ้ย ดู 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 นี่ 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 ยังไม่หมด เดี๋ยวไปดูข้างหน้า ดู โอ้ย เยอะเลยขนาดนี้ พี่ มันเยอะมากเลยนะ ดูดิ นู่นแม่ ไปยันนู่นเลย นี่อีก โอ้ มันขึ้นอะไรขนาดนี้
อันนี้บาน
โอ้ย ขึ้นเยอะจัด ขึ้นเยอะมากครับ
อันนี้ข้างในแหวกดูแล้วมีตุ่มๆ อยู่
นี่ แอบด้วย มีแอบด้วย ดูครับ ดู มันขึ้นอะไรขนาดนี้ โอ้ย เยอะมาก
ทุกคนค่ะ วันนี้ปันก็จะพามาเก็บเห็ดโคนกันนี่ ขึ้นข้างบ้านนะคะ ขึ้นข้างบ้านเลยอะ โห ดูนะ ขึ้นแล้วก็ขึ้นเยอะมาก
นี่ดูมันขึ้นดิ
โอ้โห นี่ อันนี้เพิ่งมาเจอ อุ้ย
ดูข้างหลังมันดิ แหวก แหวกได้
มันแอบ แอบ
อื้อ ยังมีอีกเหรอบอส
มี
เก็บไปเลย เนี่ยดอก
แอบ แอบอยู่
ข้างหน้านู่น ข้างหลัง
เราเปิดไว้ให้พี่ทีได้ปะ โอ้ นู่นอีก
นี่
เออค่ะ โอ้ย อยู่ข้างใน
ไหน นี่อีก นี่อีกครับ นี่อีก นี่อีก กระจุกเลยเนี่ย ดูดิ เนี่ย มันขึ้นข้างๆ บ้านนะครับ ดู ไปหาบนเขาไม่เจอ ไปหาบนเขาไม่เจอ มาเจออยู่ข้างๆ บ้านนี่แหละ
เนี่ย
เออ ขุดกระทุงกระทุงไปเลย
ช่วยไหม
ไป ไปช่วยกันขุดเร็ว
เนี่ย
เยอะมาก
อุ้ย อันนี้เบบี
เพิ่งขึ้นก็มี แต่ว่าดินมันแห้งอะเนาะ
ใช่
นี่น่าจะเป็นเห็ดหรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ ดูดิ
เออ
โอ้โห
มันขึ้นอย่างนี้แหละ ดินขุยไป
อุ้ย สวยอะ
ขุด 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 ขุด
พอดีเลย วันนี้ขึ้นเขามานะ โอ้โห แม่ก็เรียกนะ
โอ้ แม่เรียกอีกครับ
แม่บอกแม่เจอจุดใหม่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูก่อน เดี๋ยวให้ปันปันขุดก่อนนะครับ ไปกันมา อุ้ยอุ้ยขึ้นเยอะเลย
พักชมสิ่งที่น่าสนใจ
นู่นนู่นนู่นข้างบนนู่นอีก
พักชมสิ่งน่าสนใจ
อ๋อมีแมวมาด้วย เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงมันขึ้น
ขึ้นอีกเนี่ย
เนี่ย
นี่เนี่ย
โอ้
เบนเดี๋ยวเราร้องเลย
เนี่ย
โยเบิร์ดnó chỉ khát nó lại vô bến
เห็นแล้วเห็นหมดแล้ว ดูครับตื่นเต้นกันมากขึ้นขึ้นขึ้นเห็ดขึ้นในบ้าน ดู ขุดนี่ก็มีนะครับเนี่ย ขึ้นเยอะมาก
เราก็จะไม่ขุดลึกนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไร
อย่าให้ปันปัน
เอ้ยถอดไปเลยเนาะ
ขุด ปันปันขุดแล้วให้หลานเก็บ
ใช่ นี่ก็เรียกหลานมาช่วยนะคะ อยู่ข้างบ้าน อุ้ยทุกปีไม่เคยเจอ
ปีนี้มันขึ้นมาได้ไงไม่รู้
มาเจอปีนี้เป็นไปได้ยังไงอุ้ยเยอะแบบสวยมาก
อืม
สบายแล้วค่ะ ไม่ต้องขึ้นเขา
เนี่ยนี่ขุดหมดแล้วใช่ปะ
เขาใส่ที่ปันถอนให้ดู
เออกระแทกเออ
เอา
นี่กระแทกกระแทกไปแล้วก็ขุดขึ้นมาปันปันดันกระแทกไปแล้วให้
นี่
ให้น้องขุดให้น้องเก็บขึ้นมาใช่
โอเคป่ะวันนี้เมื่อเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 เมื่อเช้า ปันก็แล้วก็ครอบครัวของปันเนี่ยไปทำบุญมา
ใช่ ตกบ่ายก็เจอเห็ดเลย
ตกไปก็เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตอนแรกเมื่อเช้าไปทำบุญมา วันนี้เป็นวันที่ 5 ของพฤศจิกา
ใช่ดูดิ
เมื่อกี้เข้าไร่แล้วนะคะ เข้าไร่ไปโอ้ยน้องโทรตามบอกเห็ดขึ้น
อีก
เห็ดที่ไหนขึ้นข้างบ้านเนี่ย
ขึ้นอะไรขนาดนี้
เนี่ยเขาใส่พี่ปันแท้เห็นไหม
เออ แทงไปเลย ไปข้างหลังเอาข้างหลังก่อน นี่นี่ข้างหลัง
เนี่ยดอกใหญ่
เนี่ย ดอกใหญ่มา
พี่เผื่อไว้ให้ปันทีมันมีข้างใต้อยู่ไง
อ่ะไป มีอีกดอกหนึ่งนะ
นี่มันติดกับแป๊บเนี่ยดอกใหญ่ด้วย
มีสองดอก
เนี่ยเนี่ยมีเบบีเนี่ยนี่สวย
ไป
นี่ได้เยอะแล้วนะ
โอ้ยเยอะแล้วอ่ะ
โอ้โห
อ่ะเก็บต่อเก็บต่อ
ลุงปันก็มาเก็บนะคะ ทุกคนแบบตื่นเต้นมาก
ดูครับ เขาก็มาช่วยกันเก็บแล้วนะลุงเขาถอนเลยนะครับ
เห็นขึ้นข้างบ้านเลยไม่เคยเห็นเลย
เออเห็ดขึ้นข้างบ้านเลย เก็บเก็บอู้เยอะเลยขนาดนี้ ไปรีบเก็บต่อ นี่อีก
เปิดให้หน่อยถอนเก็บไปเลยเนี่ย
เนี่ยถ้ามันถอนได้ก็ถอนไปเลย มัน
มันล้างยากเพราะว่าดอกมันเล็ก
ใช่ครับ เราถอนเอาเลยแล้วกัน นี่
ถอนเลยเด้อช่วยกันถอนเลยค่ะ
ขึ้นเยอะ อันไหนถอนไม่ได้
หนูถอนได้หนูถอนเลยนะลูก
เออ อันไหนถอนไม่ได้เลยก็ขุดเอานะครับ มีอีก
เนี่ยขาเขาสั้น ขุดปุ๊บรู้เลยอะว่ามันถึงปลวก
นี่อีกปันปันขุดเลย โอ้ ทางนู้นนี่ไม่ได้มองอันนั้นน่ะ มันขึ้นได้อีกอะนู้นอีกนั่นนะ
โอ้ย
เก็บให้หมดจริง
ของโยลูกเธอถอนให้หมดแล้ว เนาะแต่เก็บผู้มึงนั่งนี้
ถอนเลยจ้า ถอนเลย ไม่เป็นไรจ้า ถอนเลย
ไปหารอบป่าเห็ดขึ้นรอบบ้านนะครับ
ทำไมนึกไม่ใหญ่วะฮะ
เห็ดนั่นรากมันสั้นเยอะ เนี่ยดูดิ โอ้มันพยายามขึ้นอะเนี่ย ปัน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 มาดูอะไรนี่นี่เร็ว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 
เก็บตรงนี้ยังไม่หมดเลย
มันแอบอยู่ในใต้ท่อ
ไหน
เดี๋ยวจะเปิดท่อก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
ภาษาไอเนี่ยหนู
ดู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 
เฮ้ย มันไม่มีที่ขึ้น
โอ้โหมันแอบในใต้ท่อ
ขายาวด้วยตายดิ
มันแอบในใต้ท่อ ดูดิ โอ้ยก้านยาวมาก
โอ้ย
ถอนเอาเลย
ภาษาหนูถอนเลยนะลูก โอ้โห
ก้านยาวมาก มันไม่เจอแสงไง มันก็เลยแบบพยายามจะพุ่งออกมา
พยายามใช่
ใช่ นั่นแหละโอ้ย
โอ้โหสวยจริง ๆ เลย
แทงไปเลยแทงไปเลยโอ้ยเยอะมาก
ขายาวมากถอนเลยนะ
เออมันถอนเลย
สองตายาย
ภาษาส่องตายายเก็บเห็ด
นู่นนี่ข้างๆเนี่ยตุ่มๆเนี่ย
ตายายเก็บเห็ด
โห
นี่ไง
วุ้นเองไม่เก็บอ่ะ
เก็บเลยเก็บเลย
วุ้นเองเก็บเลยมีเยอะเกิน
เร็วมันมีเยอะ
ตรงนั้นยังไม่ได้เก็บเลย
หืม
นี่ไม่มีเหรอ
มีไหมบอกว่า
ไปดูต่อไป
อันเนี้ยเขาใส่หนูอ่ะ
อันนั้นขามันหักไปแล้ว
ใครเหยียบเนาะ
เออไม่ให้ไก่มันคุยไก่มันคุยนั่นน่ะ
คุยหมดอย่างเขาใส่
ดูครับลุงก็ถอนอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ย
นั่งถอนแล้วดูดิ <laughs> เยอะจัดโอ้โหเห็ดครอบครัวเขาเรียกว่าเห็ดครอบครัวโอ้โหเห็ดครอบครัว แต่จริง ๆ ตรงเนี้ยมันเคยขึ้น เคยขึ้นมานานแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาเป็นหลายปีมากครับเป็น10 ปีได้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ใส่อันนี้ไม่ค่อยสวยเรา
นานมาก ที่มันตรงนั้นอ่ะ
ดูดิเธออันนู้นก็เน่าไปแล้วเนาะอันนี้ดอกใหญ่
เนี่ยอันดูอันที่มันขึ้นก่อนนะครับ มันก็เน่าแล้วก็มีบางดอกก็ใช้ได้นะนู่นใต้ต้นไม้
ทำไมเราได้เหยียบ
วนวนข้างหลังวนมีกระจุกหนึ่งในเบานั่นน่ะ
มันเล็ก
ไปเก็บเลยนะวุ้นเก็บเลยนะ
เออเก็บอยู่
ไปดูครับ เต็มตะกร้าแล้วโอ้ยโยนงี้เหรอเดี๋ยวช้ำค่อยๆวางป่าฟ้าใสถือตะกร้ามานะ ไปตามพี่ปันไปเนี่ยครับนี่ ไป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 
เดี๋ยวไปแล้วพี่
แป๊บนึงครับ
ก่อนเลยนะ
นี่เยอะเยอะเกินจนต้องช่วยกันทอดแล้วนะครับ ดูนี่อีก โอ้โหมันขึ้นกันแน่นเลยอะ
มีมด มีมดหนูระวังด้วย
เต้าหู้มึงจะไปตรงที่มีเห็ดออกมา
มีแมวมา
เดี๋ยวมันหักหมด
แมวมาฮะมาช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวพี่ปันจะเก็บให้มันมีมด
น้องเองร้องหรือเปล่า
เห็ดเต็มตะกร้าแล้วเห็ดขึ้นเยอะ
ดูดิเนี่ย
ดูดิครับ
อันนี้ของน้อง มีอีกไหม
ไม่เจอแล้วผมไม่เจอ
หมดยัง
ไอ้หลังห้องน้ำเขาไม่มีหรอ
หมดยังฟ้าสาย
ไม่รู้
วุ้นไปแกมกินนี่ดู
นี่ดู
หมดแล้ว
นี่
หน่อยเดียว
มันอยู่ในไอจุดเดียวกันนะครับ แผ่นเดียวกัน
เสียดายเนาะมันแบบเอาไม่ได้ทั้งหมดไงฟ้าสายเอา
ใช่
แต่ว่าถ้าเอาได้หมดก็ขึ้นยังไม่หมดหรอก
เดี๋ยวมันอาจจะขึ้นอีก
ใช่
โอ้ยเต็มตะกร้า
ดอกเล็บมันจะขึ้นเรื่อย
ดูดิ เยอะขนาดนี้ดูดิ
ๆมันมาเองเห็นไหม
เยอะมากเลยนะครับ
พี่ต้องดูไหมเนาะ
อืม
อุ้ยตรงนี้เก็บไปแล้วเหรอ
อ่ะอันนี้ก็ของน้องนะครับ
ก็แบ่งกัน
นี่ก็แบ่งกัน แบ่งกับลุง แบ่งกับปันปัน
อย่ามาเอ๊ะ
พริกจะพูดแน่
ดู
พี่ลองจะวุ่น
เยอะเลย
พูดเอามาไปดอกพอแล้วมึงเอามึง
ดูครับเยอะมาก
ดอกเดียวใช่ไหม
เออไปแล้ว
จะไม่เอาแน่
เทลง
เอา
เอาไปแบ่งกัน
ไป
โอ้โห มันเยอะมากนะครับดู
ขอมองเปล่า
เขาบอกว่าเห็ด
เพียบเลย
เขาบอกว่าเห็ดชนิดนี้จะหวานใช่ไหม
อุดเยอะ
เยอะ
หมูเมื่อคืนเลยหมู
อะไรวุ่น
ไปแล้ว
ไป
ไปแบ่งกันคนละครึ่งนะคะ ไป แล้วก็เก็บเห็ดเรียบร้อยแล้วก็ไปล้างเห็ดต่อไปบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ